เรื่องราวที่จะนำเสนอเป็นเรื่องราวของอะไรครับ
ครับวันนี้นะครับเราจะมาติดตามข่าวสารกันก่อนเลยครับกับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีครับประจำเขตตรวจราชการที่สองและสิบแปดนะครับลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการดำเนินงานของจังหวัดอ่างทองครับ
ครับก็เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เวลา เก้านาฬิกาครับ ท่านวิสุทธิ์ นิรัตติวงศกร ท่านเป็นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีประจำเขตตรวจราชการที่สองและ สิบแปด นะครับก็ลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการดำเนินงานในจังหวัดอ่างทองนะครับ โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับ ท่านวิศวะ ศศิสมิทธิ์ได้ให้การต้อนรับครับ
นายวิสุทธิ์ นิรัตติวงศกรนะครับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเป็นการตรวจติดตามแบบบูรณาการนะครับโครงการต่างๆภายใต้ ประเด็นนโยบายด้านสำคัญอยู่สามด้านด้วยกันนะครับก็คือด้านที่หนึ่งครับก็คือการบูรณาการโครงการภายใต้นโยบายการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต การบูรณาการโครงการภายใต้นโยบายการฟื้นฟูธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และโครงการบูรณาการโครงการภายใต้นโยบายการสนับสนุนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยการดำเนินการตามกองทุนพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน เอส เอ็ม แอล ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการตรวจติดตามการขุดลอก พื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาพื้นที่กลางน้ำถึงปลายน้ำตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ครับและก็ในครั้งนี้นะครับก็มีการลงพื้นที่ในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญครับโดยมีการตรวจติดตามการดำเนินการตามกองทุนพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชนหรือที่เราเรียกกันว่า เอส เอ็ม แอล นะครับตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่หมู่ที่หนึ่งครับบ้านแปดแก้วตำบลหัวตะพานก็ตรวจติดตามโครงการภายใต้นโยบายการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตที่โรงเรียนพื้นที่ในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญครับมีการตรวจติดตามโครงการตามแผนพัฒนาจังหวัด ที่โครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านขนาดใหญ่หมู่ที่สองตำบลหัวตะพานนะครับ